อิจฉาคนที่ได้อยู่บ้านเดี่ยวหลังนี้จริงๆเลยครับทำไมต้องอิจฉาเหรอ ตามผมมา เดี๋ยวผมพาไปดู ก็บ้านเขามีที่จอดรถใหญ่อะจอดรถได้ถึง สี่ คัน ยังไม่พอแค่นั้นนะ ยังเป็นบ้านหลังมุมที่หันหน้าไปทางทิศใต้ เดินทางเข้าออกก็ง่าย ได้สองทาง จะเข้าผ่านถนนประชาชื่น หรือซอยงามวงวาน ยี่สิบห้า ก็ได้เลยครับ
ส่วนกลางมีทะเลสาบและคลับเฮาส์ขนาดใหญ่
สมกับเป็นโครงการเศรษฐสิริประชาชื่นเรสซิเดนซ์สามที่หลายๆคนตามหาเลย เป็นบ้านเดี่ยว พื้นที่ใหญ่สุด Private แปดสิบสี่จุดแปด ตารางวา มาดูข้างในบ้านกันดีกว่า
เดินเข้ามาจะเห็นห้อง living room เลย
ไว้รับแขกหรือนั่งเล่นก็ได้ ต่อมาพาไปดูห้องครัว ครัวเขาก็ใหญ่ทำกับข้าวง่าย สะดวกสบายมากๆ
ห้องน้ำติดกับห้องครัว และมีห้องแม่บ้านให้ใช้แบบส่วนตัวด้วยนะ
มาดูชั้นสองห้องเจ้าของกันบ้าง มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เดินขึ้นมาทางขวาก็เป็นห้องพระเลย ถัดมาคือ Master Bedroom ที่มีห้องน้ำในตัวด้วยนะ แล้วมันจะน่าอิจฉายังไง ก็เหมือนบ้านทั่วไปไม่ใช่เหรอ ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ ก็ดูห้องนอนแต่ละห้องคือใหญ่ และบ้านก็ยังใหม่ด้วยนะ พื้นที่รอบตัวบ้านก็เยอะ หลังนี้มีส่วนลด เจ็ดแสน บอกเลยคุ้ม เพราะได้บ้านหลังมุมที่เศรษฐสิริประชาชื่นเรสซิเดนซ์สาม